สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ Hey guys มื้อนี้นะคะ ไปตลาดเอเชียมาเนาะ อยากได้พริกด้วยค่ะเนี่ยอยากได้อยากได้หน่อไม้นะความอยากได้นะคะ แล้วก็ไปเจอแป้งขนมครกด้วยค่ะนะเจอแป้งขนมครกมาพ่อแม่พี่น้องก็คงสิกินได้หลายรอบอยู่ดอกทำกินได้หลายรอบอยู่นะแป้งขนมครกนะ แล้วก็ ไปได้อ่าหมากม่วงมาด้วยค่ะ นี่คือหมากม่วงกวนเนาะนะคะแล้วก็ไปได้ขนมอย่างนะขนมง่า ไม่ได้น่ากินหมดแล้วนะคะให้เอาก็บ่เอานะคะพอเขาซื้อมาก็มาแย่งเขากิน แล้วก็ไปได้ทุเรียนมาเนาะว่าทุเรียนอยู่อ่าประเทศไทยแพงเด้อค่ะ ทุเรียนอยู่นี่ก็แพงคือกัน ถุงละยี่สิบกว่าเหรียญตีไปยี่สิบเอ็ดเหรียญนะ เดี๋ยวสิขึ้นจำนวนเงินไว้ให้เงินไทยว่าว่าเท่าใดนะคะ แพงคักพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ ได้กี่ไอ้ได้กี่เม็ดเองนะคะหนึ่งสองได้สี่เม็ดได้ห้าเม็ดทุกคนนะเป็นทุเรียนแช่แข็งเด้อค่ะ แพงคักแพงกะด้อกะเดี้ยแบบป๊าดแต่ก่อนฉันซื้อกินถุงละสิบสามเหรียญนะ แล้วก็ขึ้นมาสิบห้าเหรียญ ขึ้นมาสิบเจ็ดเหรียญแล้วเราก็คิดว่าราคาอยู่ที่สิบเจ็ดเหรียญละมั้งบ่แม่นเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ราคาสแกนก็แกนบ่ได้นะคะ ไปสแกนก็สแกนบ่ได้ มันสิมีเครื่องสแกนให้แม่นบ่สแกนบ่ได้ ไปที่โต๊ะพู้นน่ะ เช็กเงินออกมาเสร็จแล้วยี่สิบกว่าเหรียญป๊าดจึ้งไปพี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ จึ้งราคาหลาย ขอบคุณหลายๆนะคะ